สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของหนุ่มลำปาวนะครับ งวดที่แล้วหนุ่มลำปาวให้มาครับ เด่นบนล่างครับ เด่นศูนย์กับหกนะครับ นี่ครับ มาที่ศูนย์นะครับ เลขออก สองศูนย์เก้า นะครับ นี่ครับผมเนาะแต่ว่าแยกบนแยกล่างให้บอกเขาครับผมเนาะก็ถือว่าบ่เป็นหยังครับผม มี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะอยู่ครับผมเนาะของหนุ่มลำปาวนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามในเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับ มาเน้นย้ำของอาจารย์ต้อยก่อนดีกว่าครับผมเนาะของอาจารย์ต้อยสำหรับใครที่รอเลขสี่คู่มหัศจรรย์นะครับ รอก่อนนะครับ ยังไม่ได้นะครับผมเนาะมี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากพระหัตถ์ตามอาจารย์ต้อยให้หน่อยสี่คู่มหัศจรรย์ได้หรือยังยังไม่ได้ครับ ถ้าได้แล้วผมจะรีบผมจะรีบนำมาลงให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ของอาจารย์ต้อยล่าสุดนะครับผมเนาะนี่ครับ ล่างครับสองสามหกเก้าครับนี่ครับผม ล่างสองสามหกเก้านะครับงวดที่แล้วหนึ่งห้าสี่แปดนะครับ เลขออกล่างห้าหนึ่งนะครับผมเนาะนี่ครับ งวดนี้ครับผมนี่ครับ ล่าสุดอาจารย์ต้อยให้มาแค่สองคู่นะครับสามเก้าเก้าสามแล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับนี่ครับผม แคปหน้าจอนะครับห้าศูนย์ศูนย์ห้าแล้วก็สามเก้าเก้าสามนะครับ ของหนุ่มลำปาวครับคลิปนี้นะครับเป็นของหนุ่มลำปาวครับผมเนาะเดี๋ยวนำเลขความฝันของผมมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมนะครับเมื่อคืนนี้ครับผมเนาะผมฝันว่าได้เดินทางไปทำบุญที่วัดป่าพุทธรักษาครับ วัดป่าพุทธรักษา วัดประจำหมู่บ้านนะครับผมเนาะผู้คนเยอะมากครับผมมีงานอย่างงู้นี่ครับผมเนาะแล้วก็มีปูครับผมยางมาหาผมพหัสปูจะเขียนเลขให้เด้อครับผมเนาะเขียนเลขให้ใส่กระดาษตัวแดงจึงคืนครับผมเนาะงัดใส่มือผมครับสองศูนย์สี่นะครับ ผมเปิดดูนะครับสองศูนย์สี่นะครับนี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะเลขความฝันผมนะครับสองศูนย์สี่นะครับนี่ครับสองศูนย์สี่เด้อครับผม เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะส่วนเลขที่ผมจุดธูปได้นะครับ ผมจุดได้สี่ศูนย์ห้านะครับสี่ศูนย์ห้าเดี๋ยวผมหาแป๊บนึงก่อนนี่ครับ จุดธูปได้งวดนี้สี่ศูนย์ห้านะครับ ซึ่งตรงกันที่ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะครับผมนี่ครับ จุดธูปได้สี่ศูนย์ห้าครับ เลขความฝันสองศูนย์สี่นะครับ โอเคครับผมเนาะแคปหน้าจอครับ มาดูของหนุ่มลำปาวดีกว่าครับ หนุ่มลำปาว งวดนี้ครับผมเพิ่นส่งมาให้แล้วครับ ของหนุ่มลำปาว ดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่งครับผมเนาะ ในกลุ่มอาจารย์ต้อยมีอะไรเคลื่อนไหวหรือเปล่า ได้หรือยัง ผมดูก่อนนะครับ ในกลุ่มอาจารย์ต้อยได้หรือยังเลขที่ว่า สี่คู่ มหัศจรรย์ครับผมเนาะ ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ มาดูของหนุ่มลำปาวดีกว่าครับ หนุ่มลำปาว งวดนี้ให้มาครับผมเนาะ งวดที่แล้วให้วิ่งศูนย์เข้านะครับ นี่ครับงวดก่อนเพิ่นให้ศูนย์เก่าครับผมเนาะ นี่ครับ ไม่มานะครับ มาออกย้อนหลังนะครับผมเนาะ หนุ่มลำปาวครับนี่ครับผม งวดนี้หลายคู่แน่ครับผมตัวเพิ่นให้เน้นเม็ดเดียวบนล่างครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องดีกว่าครับผมเนาะ ชุดเต็มแล้วก็ชุดคัดเน้นนะครับของหนุ่มลำปาวครับ หนุ่มลำปาวครับ เด่นบนล่างครับ เด่นบนล่างครับ ห้ากับสองครับ เด่นบนล่างห้ากับสองนะครับ จับคู่ครับ งวดนี้หลายคู่แน่ครับผมเนาะชุดเต็มนะครับ ห้าหก ห้าสาม ห้าเจ็ด สี่ห้า ห้าเก้า แล้วก็ หนึ่งห้านะครับ หลักสองครับหลักสอง สองสาม สองศูนย์ แปดสอง สี่สอง สองหก แล้วก็หนึ่งสองนะครับนี่ครับชุดเต็มครับผมเนาะเดี๋ยวมาเอาชุดคัดเน้นครับชุดคัดเน้น นี่ครับชุดเต็มนะครับมี สิบสองคู่นะครับผมเนาะแต่ว่าเน้นให้บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับ หนุ่มลำปาวครับ เดี๋ยวผมลงวันที่ก่อนนะครับฝั่งนี้ สิบเจ็ดทับหนึ่งทับหก แปด นะครับผมเนาะสำหรับคนที่ชอบ เม็ดเดียวนะครับของหนุ่มลำปาวครับผมเนาะเพิ่นคัดให้แค่บนคู่เดียวล่างคู่เดียวครับผม บนครับ เด่นที่ห้าครับ บนครับเด่นที่ห้าสำหรับใครที่ชอบเม็ดเดียวนะครับนั่นก็คือครับ ห้า สามครับ ห้า สามนะครับ ส่วนล่างครับล่าง ล่าง เด่นที่สองครับ ให้มาเม็ดเดียวนะครับนั่นก็คือครับ สี่ สองครับ นี่ครับลงวันที่ สิบเจ็ด ทับหนึ่งทับหกแปดนะครับ โอเคครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอเอาชุดเต็มแล้วก็ชุดคัดเน้นนะครับของหนุ่มลำปาวครับ นี่ครับ ชุดเต็มชุดคัดเน้น ของหนุ่มลำปาวนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับผมเนาะผมจะลงแนวทาง ของแม่ใจดีกทมให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ทางช่องพหัสคนเดิมนะครับผมเนาะ แม่ใจดีกทมนะครับคลิปต่อไปครับ สำหรับใครที่ชอบเม็ดเดียวครับบนวิ่งห้า ห้า สามตัวเดียวครับล่างเด่นที่สอง สี่ สองเม็ดเดียวครับผมเนาะฝั่งนี้ชุดเต็มนะครับ กสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ